โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะจ๊ะก็มาอยู่ที่หน้าเกมของแปะ Caishen Wins นะครับ ทุนเยอะทุนเยอะทุน5,000เดี๋ยว ขอยกย้ายตัวเองไปอยู่ริมๆเหมือนเดิมประมาณนี้แล้วกัน <laughs> อ่ะ ก็ ซื้อก่อน นะครับ ช่วงนี้แปะขี้เกลือตอนนี้ผมเล่นอยู่เวลา9 โมงนะครับ ก็เดี๋ยว รอ lucky time ก็ปั่นแปะไปก่อน หมุนตันครับมีคนท้ายหมุนตัน เขาบอกหมุนไม่ตันแล้วจะมันได้ไง คือปกติกูเล่นเอามันนะกูไม่ได้เล่นเอา เอ้ยปกติกูเล่นเอาเงินไม่ได้เล่นเอามัน <laughs> ตันบนตันล่างตันไหนดี ตันล่างไปก่อน กดบางทีสูตรน้องสูตรนี้นะครับบอกเลยว่า ไม่ได้เสมอไป เอาแค่เรารอดก็พอเนี่ยแค่นี้ที่จริงน่าจะพอได้แล้วนะครับ ไปต่อ ไม่ตันมันจะมันได้ไง ไม้แรกมันก็ตันดีนะเดี๋ยวพอไม้หลังๆมันจะไม่ตันครับ มันจะตายอ่ะ18เพื่อน มาแบบดู มึงรู้จักรถไวเลอร์ไหม ฮะ20 คูณ 20ครับ เอาเข้าไปเพื่อนๆ หมุนเลข180หมุน280เฮ้ย ไม่จ่ายว่ะ ไม่ขาดทุน ไม่มีคำนวณหนักๆเลยนะ คำนวณน้อยมาก โอ้หมุนสุดท้ายครับ ได้ A ไป K มา โอ้ยฉาบเลยไปเลยครับ มาก่อนเลย หมุนแรกครับ 1,240 บาท อย่าเพิ่งเพิ่มเบ็ดนะครับไปก่อนไปเหมือนเดิมก่อน เราจะหมุนตันไปเรื่อยๆก่อนนะครับก่อนกว่า จนถึงมันตกดำ แล้วทีนี้ก็หยุด คือหยุดหมุนตันอ่ะ <laughs> ก็มาหมุนธรรมดาเหมือนที่เราหมุนเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันยังหมุนตันได้อยู่ก็หมุนไป หมุนในบ้าไปเลยทุกคนครับ ไอ้กวก แม่เกือบไป รอดแล้ว คือใจจริงอยากจะหยุดตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ว่าแล้วไงทุกคนครับ โอ้โห ทีนี้ก็ เพิ่มเบ็ดไป เอาเบ็ดไหนดีเพื่อน ถ้าเบ็ดสูงแบบนี้มันต้อง ปั่นเองนะครับถึงจะโอเค เนี่ยเบ็ด100เบ็ด120 160อะไรเนี่ย แต่ถ้าเป็น ซื้อ free spin ผมแนะนำว่าอย่าให้เกิน เบ็ด40อย่าให้เกิน 2,000 นะครับ เดี๋ยวลองดูสักไม้หนึ่ง เอาเหี้ยกูยังไม่ได้กดเริ่มเลย ไปครับ แล้วเวลาหมุนไม่ต้องหมุนเยอะนะครับ ยิ่งเบ็ดสูงยิ่งตกดำง่าย ได้อยู่ ได้อยู่ เมื่อกี้ตกดำแล้วเสียว ไปครับ เก็บไปเจ็บไปจับไป640คิวมา240โอ้โหทำไมไม่ต่อวะเพื่อน สวยครับ นึกว่าจะไม่มีคิวมา คิวมา10 10ดี10แม่งเอ้ยไม่10เท่าทุนเป๊ะเลย <laughs> ได้กลับมาเท่าทุนเป๊ะเลยเอาดิ กำไรมา400ครับ ลด ไม่ได้5จริงเนาะ ได้แค่4ตัว ดำแน่เลย ดีนะครับไม่เพิ่ม เบ็ด <laughs> ไปซื้อเบ็ด50 60อะไรเงี้ย โอ้ ดำเลยครับ ไม่นี่คงไม่ เหมือนเดิมเลยครับไม่ต้อง หมุนให้เยอะเกินไปนะครับ เสียงตกดำแล้วมันเสียวทุกคนครับปลาหัวร้อนเบาๆ เห็นไหม แค่นี้ก็รอดแล้ว โอ้ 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 ขนาดตัวถูกนะ 3,000 แล้วครับ โอ้มาต่อ ทีหนึ่ง แม่ 5,400 ลดไปซื้อไป10ขอให้เหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่าง เสียงแหบยังเสือกร้องเพลงนะครับ <laughs> ไอ สักทีหนึ่งสักทีหนึ่ง แถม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 โอ้โหได้อยู่ครับ วับ ดอกเลข โอ้มาดีครับ มันเลิกกันไม่ได้โอ้โหโอเค648 บาท นี่อย่าไปเสียดายที่เราลดเบ็ดนะครับอย่าไปเสียดายนะบอกเลย เดี๋ยวพอ เรา เบ็ดพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆมันไปตกดำเบ็ดสูงๆมันจะเสียอารมณ์มาเปล่าๆนะครับ สลับแบบนี้แหละดีแล้ว สลับซื้อเบ็ดสูงบ้างเบ็ดน้อยบ้างเบ็ดสูงบ้างเบ็ดน้อยบ้าง เอาเลย 1,140 บาท กำไรอยู่ ไม้นี้ไม่อยากเพิ่มเลยทุกคน <laughs> ลองดูเลยนะ44 ตัว หลอกมันกดบนบ้าง เป็นไง เซนส์มันบอกสัญชาตญาณสัตว์ป่ามันบอกทุกคนครับ <laughs> โอ้ตายโอ้ตาย ไปต่อ ทีแรกกะจะเล่นเอาตังค์นะครับ เล่นไปเล่นมาไม่เสือกเล่นเอามันซะงั้น โอ้รอดว่ะ ไปแปะนอนเลยแปะ แปะนอนเลยแปะ ก๊อบ ลูกก๊อบ ลูกก๊อบ โอ้โห บ้าแล้ว สวยครับ อ่างเปา อันที่เล่นอยู่นี่คือกำไรนะครับผมใส่มา 5,300 ที่ซื้ออยู่คือกำไรทั้งนั้นนะ ก็เรียกต่อยอดต่อยอด ถ้าไม่ต่อยอดก็ต่อแขนต่อขาเอา ปั๊บ จ่วยมากเลย จ่วยจุดๆเอาดิ โอ้ยลุ้นฉาบไม่มาทุกคนครับตรงนี้เต็มสอง แม่ พอดีเป๊ะซื้อ 2,000 ได้ 2,000 ไปต่อ เพราะว่าเสียนะมันโลกกันไม่ได้ <laughs> เอาครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มหาเรื่องแล้วแหละ อย่า จากความรู้สึกนะไม้นี้ยังไงก็ไม่ดำ เสียงแล้ว <laughs> มาตัวแบบนี้เสียงแล้วครับ ไม่ตกหรอก อีกทีนึงก็ได้อะ อีกทีก็ได้อะ พอแล้วอะ ดอกแรกคำนวณใสๆไปก่อนเลยเต็มแผงเต็มข้อลูกเคหน่อย ได้เจครับขอเคขอจับขอเอขอเยี่ยมหมดเลยขอทุกอย่างเลยขอให้มันคำนวณ มาหน่อยดิ อุ้ยเค จ่ายยากจ่ายยากหมุนอาจจะง่ายแต่จ่ายโคตรยากนะครับ อ่ะพอก่อนพอก่อน พักก่อนเพื่อนๆครับตอนนี้มัน ลากเวลามายาวแล้ว ก็ยังได้กำไรอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาทุนนี้ไปต่อ เกมอื่นดูตัวเลขไว้นะครับ ดูไว้ดูไว้ นะไปแล้วสวัสดีครับ